อุ้ย มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว โอ้ย อยากผอมหน่อยๆ นึง นี่ครับพี่น้อง ดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง พามายามเบ็ดครับ เสียบเหยื่อปลาหมึกไว้เมื่อวาน บ่กี่หลังนะครับ ตัวเก่านำแน่ ตัวใหม่เพิ่มแน่ ห้าหลัง ไปลุ้นนำกันเลยครับพี่น้อง ว่าจะหมานบ่ครับ หลังนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง เสือกย่าน เสือกย่านครับ บ่มีครับ หลังนี้เป็นจั่งใด อิหยังดึงพี่น้อง โอ้ย ร้อนครับ มาเบิ่งหลังนี่พี่น้อง คือสิดึงๆ เอาโดนพี่น้อง โดน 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 โดนครับพี่น้อง โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อครับ นี่ครับพี่น้อง อ้าว มีแต้มแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง มันๆ ครับพี่น้อง มันๆ ใส่สวยอยู่ครับพี่น้อง ใส่แดดเดียว โอเคครับพี่น้อง มาแล้วครับ เดี๋ยวขอเก็บครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ ก็จะมีดึงๆ ครับพี่น้อง นี่เลยครับ เพราะว่าผมยามมาหลายหลังแล้ว อันนี้หลังที่ 9 ครับ คือมีหยังดึงๆ แม่นหลุดบ่พี่น้อง อุ้ย ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ครับ นี่ครับพี่น้อง เอ้ย มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว โอ้ย อยากผอมหน่อยๆ นึง นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ปลาช่อนมาแล้วครับพี่น้อง มันมาแล้วครับ บ่ใคร่อ้วนพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เหยื่อปลาหมึกแห้งผมเสียบไว้เมื่อวาน ช่อนมา ช่อนมาแล้วครับ มันหมานครับพี่น้อง ยังอีกหลังหนึ่งครับอยู่พุ้น เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง มันหมานครับ นี่ครับเช้านี้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว